ในวิดีโอนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูการ ฝังดินของบูมอัม <laughs> ทำไมต้องเป็นอย่างนี้อ่ะ ผมเข้าเกมมาแล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็เจอกับบูมอาร์มที่มันบั๊กจมนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยผมอัปเดตนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บ ทุกคันคือบูมตกหมดเลยครับคุณผู้ชมครับไม่เว้นแม้แต่ซานี่คันนั้นครับบูมตกทั้งหมดครับผม ซึ่งเกิดอะไรขึ้นอันนี้ผมไม่รู้เลยครับคุณผู้ชมครับแม้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมได้เลยครับผม ค้างอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอาเฮ้ย เอาอุ้ยมีเครื่องบินด้วยเหรอเฮ้ยเมื่อก่อนไม่มีนะ เมื่อก่อนไม่มีนะ อ๋อเราทำไอ้นั่นเสร็จปุ๊บมันมีเครื่องบินเลยเหรอ DLC เครื่องบินอ่ะ โอ้โหทุกรถทุกคัน ฝังดินหมดเลยว่ะคุณผู้ชม ไอ้นี่จมดินหมดเลยว่ะ บูมตกหมดเลยอ่ะ อะไรอ่ะรถทุกคันบูมตกหมดเลยอ่ะผมงงมากเลยเนี่ย ผมงงนานแล้วเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยมาดูซานดิไอ้บ้า คุณผู้ชมมาดูซานเนี่ยมันบูมตกเฉยเลยนะโอ้ เอา ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเอายกไม่ขึ้นอีกเอา ไอ้นี่บั๊กอีกเอา บั๊กกระจุยกระจายครับผม ขับก็ยากนะครับบั๊กก็บั๊กเดี๋ยวเดินออกก่อน ขับก็ยากนะครับดูซานเนี่ย ไหนดูซานมันหายยังวะ โอ้โหขับยากเหมือนเดิมอันนี้ขนาดอัปเดตมาแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> เหมือนเดิมครับผม ขออัปเดตไฟมาด้วยนะคุณผู้ชมอัปเดตไฟมาด้วย เดินออกไปครับเดินออกมา ออกไปครับไปเลยครับไปเลยไปเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเอาลิฟต์แฮร์มาด้วยนะครับผมอ้าวเฮ้ยกูผิดอะไรเนี่ยเอ้ยไม่ใช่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  อันนี้ก็บูมตกเหมือนกันนะคุณผู้ชม ซึ่งผมก็งงเหมือนกัน บูมตกได้ไงก็ไม่รู้โอ้ยเนาะ ไอ้นี่ นี่เราเอารถขุด เดี๋ยวไปเอาไอ้นั่นมาช่วยด้วยนะคุณผู้ชม เอาซานี่ ตัวซานี่มาช่วยด้วยหรือไม่ก็เอาแคทเลย เพราะว่ามันขุดค่อนข้างที่จะหนาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมตรงเนี้ย หนาตึ๊บเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหม หนาตึ๊บเลยนะ โอ้โห หนาตึ๊บเลยคุณผู้ชมหนาตึ๊บเลย หนาตึ๊บเลยเนี่ยหนาตึ๊บเลยเนี่ย จื้อมาดันไปครับดันไปดันไปเลยครับไปเลยไปเลย ไปไปไป โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหผมว่าเอาซานี่ใหญ่มาดีกว่าวะผมว่าน่าจะเร็วกว่าหรือเปล่า เฮ้ยตัวนี้มันอัปเดตลงได้ลึกยังเนี่ย ไหนดูดิ เฮ้ยคุณผู้ชม เฮ้ยคันนี้อัปเดตคันนี้อัปเดตคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว คันนี้อัปเดตคันนี้อัปเดต เฮ้ย เดี๋ยวบูมมาลงเลยเท่าไหร่เนี่ย ตอนแรกเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวบูมมาลงได้เท่าไหร่วะเดี๋ยวก็ว่าอยู่ทำไมมันดูแปลกๆวะ เฮ้ย เดี๋ยว ดูมันลงได้เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยลงได้ลึกปะไหนดูดิยกล้อได้เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยผมชอบ คันนี้เอาให้มันอัปเดตทุกคันเลยเหรอเดี๋ยว มันอัปเดตทุกคันเลยเหรอเอาเดี๋ยว ตื่นเต้นผมตื่นเต้นจัดเลยคุณผู้ชมตอนนี้ผมตื่นเต้นจัดเลยตอนนี้เดี๋ยวมันอัปเดตทุกคันเลยเหรอเดี๋ยว ตอนแรกมันลงไม่ได้นะครับคันนั้นลงไม่ได้แล้วผมว่าอยู่ผมขับวิดีโอที่แล้วผมไม่รู้นะวิดีโอนี้ผมรู้สึกแปลกๆ โอ้โหอันนี้แม่งช้าว่ะ อันนี้ยกไม่ขึ้นครับคุณผู้ชมครับอันนี้ยกไม่ขึ้นครับเดี๋ยวเฮ้ยแต่คันนี้โอเคเลยเนี่ยมันลงได้ลึกเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูไอ้500 H ดิดูเดี๋ยวดู500 H ดิเป็นยังไงวะ500 H อะมันลงได้อยู่แล้วนะเอ๊ะแต่ดูซานก็ลงได้นะ อันนี้ค้ำไม่ขึ้นว่ะคุณผู้ชม500 H อะมันลงได้อยู่แล้วนะครับ เฮ้ยดีว่ะคุณผู้ชมดีว่ะ โอ้โหมันยกไม่ขึ้นว่ะ มันยกไม่ขึ้นว่ะ เฮ้ยทำไมเมื่อก่อนยกขึ้นนะอันนี้อัปเดตอันนี้อัปเดตให้กากครับผม อันนี้ทำไมยกไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวทำไมยกล้อไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยแต่เราเดี๋ยวเราต้องไป เฮ้ยแต่ผมชอบคันนั้นอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเขาอัปเดตแล้วนะครับผม เฮ้ยถือว่าดีเลยนะครับผมเฮ้ยผมชอบเลยเนี่ยอันนี้คือสุดยอดแล้วเนี่ยถ้าบูมมันลงได้ต่ำนะครับโอ้โหนี่คือสุดยอดเลยนะครับ ตอนแรกมันลงได้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูนะตอนแรกมันลงได้เนี่ยมันลงได้ประมาณเนี้ยคุณผู้ชมมันสุดแล้วนะครับ แต่นี่เราสามารถที่จะ ลงได้ถึงแบบว่า ลึกเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองยกล้อให้ดูนะครับไม่รู้จะค้ำได้หรือเปล่า ไม่รู้จะค้ำได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองยก มันไม่ได้หรอมันทะลุเหมือนเดิมอ่ะโอ้โหเอานี่ไง โอ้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 ได้สุดเลยเปล่า มันต้องไปทดสอบตรงลึกๆว่ะ ได้สุดเลยไหมได้สุดเลยไหม เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยก็ว่าผมรู้สึกแปลกๆนะเวลาขับรถ เวลาขับคันนี้ว่ะ โอ้รู้สึกแปลกๆนะครับ เฮ้ยดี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 คุณผู้ชมอันนี้ดีนี้ดีจริงดีจริงเดี๋ยวผมจะลองเอาไปค้ำตรงนี้ดูนี่คุณผู้ชมเฮ้ยผมตื่นเต้นว่ะเหมือนผมได้รถใหม่เลยเนี่ย เฮ้ยแม่งดีว่ะดีดีดีแล้วอันนี้ดีแล้วโอ้โหโอ้โหมันทะลุอย่างเดียวเลยว่ะ อันนี้ดีนะครับโอ้โหคือ เมื่อก่อนนะผมบนเนี่ยเมื่อก่อนมันลงได้แค่เนี้ยมันสุดแล้วนะครับอันนี้คือไปได้ต่ออีกเยอะเลยอ่ะ นี่ดีดีอันนี้ดีดีดีเดี๋ยวต้องไปทดสอบแคทด้วยนะครับว่าแคทลงได้ลึกอีกไหม แต่ดูซานเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเกือบสุดเลยอ่ะคุณผู้ชม อุ้ยอุ้ยนี่มันลงสุดเลยนี่หว่าโอ้โห คุณผู้ชม คุณผู้ชม ฮะ สุดกระบอกคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวผมค้ำตรงที่ไม่ใช่หน้างานนะโอ้โหสุดกระบอกเลยอะ ฮะ ผมเพิ่งรู้นะครับเอ้ยลงเอ้ยขึ้นไม่ได้ชิบหายแล้วเอ้ยเดี๋ยว ขึ้นไปขับไม่ได้ขึ้นไปขับไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นไปขับดีพี่เอ้าชิบหายแล้ว อ๋อนี่ไงมันขึ้นให้กดรูปขึ้นไปขับเดี๋ยวผมเอาใหม่นะโอ้โห เป็นการอัปเดตที่สุดยอดมากผมก็ว่าอยู่แปลกๆเข้าเกมมามันแปลกๆไอ้ทำไมรถมันบูมมันลงวะ ทำไมบูมมัน ทำไมรถบูมถึงบูมลงวะ ผมก็ว่าอยู่รู้สึกแปลกๆมายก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 โอ้โหดูดิ อ๋อเดี๋ยวมันต้องค้ำไว้มันต้องจิ้มแบบนี้นะครับต้องจิ้มแบบนี้ อ้าวเดี๋ยว โอ้จิ้มแบบนี้ไม่ขึ้นว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวถอยก่อนไม่ขึ้นว่ะ ไม่ขึ้นว่ะมันต้องแบบนี้แหละต้องแบบนี้ แบบนี้อะขึ้น ปึ๊บ ไม่ขึ้นว่ะทำไมเมื่อกี้มันขึ้นวะ เดี๋ยวกันนะ ไม่ขึ้นว่ะคุณผู้ชมเอาไงดีวะเนี่ย ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บ ขึ้นแล้วคุณผู้ชมขึ้นแล้วโอ้โหแม่งจะทะลุทำไม โอ้ผมอย่างชอบเลยคุณผู้ชมมันโอ้โห มันขึ้นได้แบบสุดเลยอ่ะอย่างชอบเลยอ่ะ เฮ้ยผมชอบมากเลยนะ ขึ้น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  ขึ้นไม่ได้ป่ะคุณผู้ชม ขึ้นไม่ได้นะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย ลองเฉียงเฉียงด้านข้างดิ เออดีได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้เมื่อกี้แบบสุดกระบอกเลยเนาะ อ๋อนี้อ๋อท้ายมันติดอันนี้ตูดติดครับ อ๋อนึกว่ามันต้องตรงๆวะ โอ้โหไม่ขึ้นว่ะโอ้เสียดายเลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายภาพนะครับ โอกาสที่จะขึ้นยากอยู่นะ นี่ขึ้นแล้ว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 คุณผู้ชมขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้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  โอ้ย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 คุณผู้ชมโอ้โอ้ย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  โอ้โห โอกาสยากนะครับแบบนี้โอ้โห อัปเดตใหม่โคตรดีครับคุณผู้ชม โอ้โหอัปเดตใหม่โคตรดีคุณผู้ชมรถขุดอ่ะมันต้องแบบนี้มันถึงจะใช่รถขุดทีนี้อ่ะรถคันนี้จะเป็นรถที่ดีที่สุดเลยแหละโอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด ผมไม่แน่ใจว่ารถคันอื่นจะลงต่ำหรือเปล่าแต่เมื่อกี้ดูสารเห็นเมื่อกี้เนี่ยคือแบบลงได้ต่ำเลยเนาะตอนที่มันจมดินอ่ะโหเจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสวัสดีครับ